โอ้สาวซิดนีย์มาฟังทางนี้
โอ
กู
้
บ่าวซิดนีย์มาฟังทางนี้
โอ้มันซื้อหมดเลย
กูไม่มีบ้านอยู่เนี่ย
เป็นเรื่องของแม่ยายสี
เอ็มพับเป้จ่าย
โอ้
<laughs>
สี่
กูดวงซวยจัดดิ
กูเอาเบอร์ลินไปเลย
เหยียบทีนี่ล้มละลายอะบอกเลย
1 2 3โตรอนโตประเทศอะไรวะ
แคนาดา
อะไรอ่ะ ริยาดคือประเทศอะไร
กูลาละ
เซิร์ฟ
อย่างน้อยจานมีตังค์
ไม่มีใครสนใจฮ่องกงเลยเหรอครับ ถิ่น
เฮ้ย
ซื้อดูไบแม่งอ่ะ
มาเฟีย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันขายอัพรา
โอ้ยมันเอาหมดแล้วพ่อหน้า
ได้อะจบแล้ว
มันเอาหมดแล้วพ่อหน้า
เออมันเอาหมดแล้ว
หายแล้วจ้า
ใครเหยียบสีน้ำตาลตายอ่ะ
กรุงโซ
แต่ถ้าเกิดกูไปเหยียบอันอื่นก่อนกูก็ตายเหมือนกัน
เรียบร้อย ดาวในโอโมโนลาหลังส่ง
เรียบร้อยรวยรวย
เอ็มปั๊ปปี้
กูขอแรงๆ1 2 3 4
เฮ้ยเฮีย
ไม่กูซื้อไฟเลยกัน
มันซื้อการไฟฟ้าเฮียซื้อการไฟฟ้า
กูคือ โทมัสอัลวาสันนะครับ ใครรู้เนี่ย
ขอสักสองช่องได้ไหมอ่ะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ลงบ้านใครกูว่ากูแตก
อะไรอ่ะ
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 เฮ้ย เชี่ย
แม่งอัพบ้านไอ้เหี้ย
อ๋อ
เรียบร้อย
แล้วมันอัพมากูโดนเลยอัพบ้านยังไงอ่ะ
เด็กลองยามันต้องลงที่นั่นว่า
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแป๊บนึง
กดไปที่บ้านตัวเองอะไปแกก่อน
โอเคครับเข้าใจแล้วขอบคุณครับ
4 1 2 3 4โอ้ยอีกแล้วเหรอ
ติดคุก
โอ้ยปล่อยพวกมึงเล่นแล้วกันไอ้เหี้ยไม่อยากเสียตังค์
เฮ้ยกูว่าติดคุกมันดีนะเว้ยมึงไม่ต้องเสี่ยงอ่ะ
แต่กูไม่ได้ไปปารีสเลยดิ
ไม่มี
สร้างเขียว
กูอัพ
ตังค์
บ้าน
เลยกูอัพเลย บ่าวซิดนีย์มาฟังทางนี้
หวยเอ้ย 270
แล้วกูโดนแน่กูโดนแน่
ไอ้เหี้ยจ้า
เฮ้ยอย่า
มาฟังเรื่องของแม่ยายสี
กูโดนแน่
มึงต้องตกที่กูมึงต้องตกการไฟฟ้ามันก็ตกที่นี่
บ่าวซิดนีย์มาฟังทาง
โอ
โอ
นี้
้โห
้มึงเอาไปเหอะไอ้เหี้ยบาซิดนีย์เอ้ย
กูตายแล้วถ้ากูตกซิดนีย์อ่ะกูตายแน่ไอ้เหี้ยถ้ากูตกซิดนีย์
มาฟังเรื่องของแม่ยายสี จ่ายเขาไปก่อนกูจ่ายเขาไปก่อน
ขอเนี่ยติดคุกนะครับไม่ไปดีกว่า
ตุ้มคอยติดกูมึงได้ปะวะ
กูล้มละลายไงกูล้มละลายโชว์ โอ้อันนี้เลือกขายที่
เรียบร้อย Reset for every complete auction
ได้ กูขาย ไคโล อ่ะขายไคโล
พาร์ท
มีใครมีใครแลกไหม
มามูลอ่ะกูไม่เอาหรอกไคโลเหี้ย 15 บาท
เออมูลอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่า
มึงเอา มึงเอาริยาดปะ
เอา
มึงจะได้เอาทางขวาไปหมดเลย
เออว่ะ
โอเคเข้าจาน
ซาอุดิอาระเบียโอ้
แล้วกูจะโดนเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเฮ้ยมึงไปสร้างที่เล่นให้มันนะ
หนึ่งสองสามสี่
โอ้
โอ้
เรียบร้อย
ติดลบ70 บาทเอง
ตำรวจครับไม่อยากออกคุกกล่าวขวยดิ
เสียงดีนะจาน
โอ้ย โอ้ เห
ใครตกี้ที่
ย
อย่างนั้นเหรอ
แม่งเงินเฟ้อจัดไอ้เหี้ย
เอาเกียรได้อย่างนั้นเหรอก็เอาดีครับน้อง
โอ
พอ้ยื่นข้อเสนอมาพี่ก็จัดไป นี่ละโจกูลงที่มึงให้
ขอตังค์ขอตังค์ ขอตังค์
<laughs>
อาจารย์ถึงสอง
หนึ่งสองเรียบร้อย
ง่าย
จานซากูได้
มึงโชคดีจังวะ
อยู่ที่ดีๆเลยจานซาดีเลย
รอดอยู่รอดอยู่
จานซากูได้นอนคุกอ่ะแล้วยิ้มเลยอ่ะ
เรียบร้อยซิดนีย์เรียบร้อยแบงค์รับ
ชะชิงแบงรับ
โอ้โอไปเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปเลย
ใครลงซิดนีย์เท่ากับตายครับผมโอ้
ระวังนะครับนิวยอร์กระวังนะครับระวังนะครับนิวยอร์ก
ตอนนี้ซิดนีย์ตายหมดอ่ะ
ขนาดกูมีเงินเหลือประมาณ200อ่ะไอ้เหี้ย
1 2 3 3 4 1 2โอ้ลงบ้านตัวเอง
หนึ่งสองลงที่ตัวเองก็ดีไปนะมึงอ่ะ
<sighs> ไม่อยากออกจากคุกเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยจาการ์ตาซื้อเลยละกันกูขอกว้านซื้อได้เลยไหมเนี่ยเบอร์ลินอ่ะ
ไม่ให้สัตว์
ขอเลยไหม เรียบร้อยจาน
โอ้ยติดลบ200ต้องลาจากจานแล้วหรือเปล่า
ยังยังยัง
เอ้ยเชี่ยไอ้ซูริไม่นะ
อะไรมาแล้วซูริต เอ้าทำไมกูซื้อไม่ได้ล่ะเฮ้ย ฐานถ้ามึงตกอีกสักรอบหนึ่ง
จานสากู
ตาย 1 2 3 4 5โอ้โหลาก่อนจานซา
<laughs> ยังไม่ตายจานซายังไม่ตาย
แบงค์ยังไม่รับเว้ย 400 เหลือ 400เอ้ยรอดตัวไป
จานซารอดตัวไป
กูจะซื้อเมืองยังไงเนี่ยกูอยากซื้อ
พี่โจ
กูซื้อไม่ได้อ่ะ
มันไม่พอหรือเปล่าตังค์ไม่พอหรือเปล่า
เงินมึงอ่ะไม่มีไอ้ควาย
มันใช้250ซื้อที่
ไม่ โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มึงมี235
1 2 3 4โอ้
ฟินฟินครับน้อง
ติดลบแล้ว
เหี้ยแม่งคลองสนามจัดคืน
อาจารย์
โอ
น้อยกูชิล้
ตกโซ
ได้คืนนี้ได้คืนนี้
แล้วอ่ะน้อยกูนอนหลับแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เพื่อนมัน
สวย
นี่จาน
แดงหมดแล้วโอ๊ค
คืนนี้ธนาคารหมดละ
สนาม
มาแล้วเราติดลบแล้ว
แล้วกู สวย
เอ
ไอ้เหี้ย
อ
จานซาดวงดีจัดอะ
ให้มันเดินคนเดียว
เดเข้าคุกอะ
ติดคุกช่วงต้นเกมไม่ดีนะบอกเลยมันไม่มี
แต่ท้ายเกมดีจัดอะท้ายเกมคือนอนชิวอะ
ดูฝั่งขวาดิแม่งใครอยากไปตกบ้างวะเนี่ย
โอ้ยังไม่ตกสุริตหรอ
ยังไม่ตกซูริสักรอบเลยอะ
มึงจะตามมันมาตามมาแล้ว
รุ่นนี้ก่อนล้มละลายน่าจะเจร
กวนซื้อหมดแล้วมันซื้อเดลฮีด้วยเดลฮียังเอาไอ้เหี้ย จ่ายตังค์ เอ้ย
โอ้ยไปดูไบกูไปดูไบ
โอ้ไปดูใบ
โอ้
โอ้ โอ้
เหี้ยถ้ากูได้ไปบ้างนะกูตายแล้ว
เนี่ยมึงติดลบ
<laughs> กูได้ไปบ้างนะกูตาย
อุ้ยห่าอุ้ยอย่านะอย่า
ปืน
โอ้
เอ้ยโอ้โ
มึงตกที่กูด
โอ้โอ้มันได้เข้า
ห
ี
คุกไอ้เหี้ยมันได้เข้า
ไอ้เหี้ยถ้ากูหมุนกูโดนแน่นอน870 บาทอ่ะ
มึงตายแล้วอาจารย์ไอ้เหี้ย้
โอ ยเหี้ยลาก่อนว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยยัง
โอ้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 ยัง
ยัง แต่
แต่มึงได้
ที่เหลือ
ครั้งต่อ
หนึ่งนะ
ตายหมดที่เหลือ
ไปอ่ะ
คือ
ตายหมด
มึงต้องได้มากกว่า
ระวังอ่ะ
5และห้ามน้อยกว่า1อาจารย์
ขอสองได้ไหม
มากกว่า5จานมากกว่า5เอ้ย
โอ้ย
เออดีดี
โอ้ย
โอ้ย
ดีดีรอดรอดรอด อะไรกูไม่ขายสัตว์
สนใจสนใจไหมสนใจจะแลกที่กับกูไหมจานกูให้
ถ้าแกขายแกไม่มีที่ให้ยืนแล้วนะคิดดี
มึงเอาที่ไหนอ่ะ
จานมึงก็ถาม
ขอลอนดอนนะ
จาน
ขอลอนดอนนะ
อ่ะมึงเอาลอนดอนไปแล้วกูจะอยู่ที่ไหนอ่ะ
จานมึงถามมันไปเลยไอ้พวก
กูไม่มีที่อยู่เลยนะเว้ย
อยู่ไคโลไง
ฝรั่งอ่ะ มึงจะเอาบ้านเมืองกูไปใช่ไหมมึงถามมาเลย
ไอ้พวกฝรั่งมึงเดี๋ยวบ้านเมืองกูไปใช่ไหม
ไอ้จานขายใคร
เดี๋ยวกูให้ริยาด
ริยาดมันยังดูเป็นที่ที่กูน่าจะปลอดภัยอยู่อะ
ขอเบยจริงได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงจะเอาจีนไปทำไมอ่ะฮะ
อะไรอ่ะ
ไหนบอกไม่ชอบจีนอ่ะเฮ้ย
เทน
มันเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่ดีนะ
ไว้กูขอแล้วกัน
เนี่ยไฮโจ อ้า ได้เวลานอนชิว
ไอ้เหี้ยลบ
ได้เวลานอนชิว
สิบหายเหี้ยเอ
ทีนี้ตังก็จะไม่ตกเป็นของกู
กลายเป็น้เสือ
ย
แล้วไอ้เหี้ย
นอนกินกลายเป็นเสือนอนกิน
ไอ้สัตว์ห้าโอ้ยโอ้
<laughs> กูกลายเป็นเสือนอนกินกลายเป็นเสือนอนกินเลยไม่มีตังค์ไม่มีที่ไหนปลอดภัยจาน
เรียบร้อยโดนยึดแล้ว โอ้
มันซื้อ
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยไม่มีไม่มีเลย
โอ้
โอ
เรียบร้อยธนาคารยึด
้ยตายแล้ว
<laughs>
เฮียแม่งชนะ 7,000ไอ้เฮียโคตรเวอร์โคตรพ่อโคตรแม่เย็ดไอ้
เรียบร้อยไอ้สัตว์ อย่างเบยเฮีย
มึงดูราวแรกที่แม่งได้มาดิเหี้ย
ทำไมจานได้ตังค์เยอะกว่าเพื่อนอ่ะ
เข้าคนแรก
สัตว์เอ้ย
ๆเฮ้ยแกได้ตังค์เยอะกว่าเพื่อนก็ไม่ได้แปลว่าแกจะชนะตรงไหน
นาน ตกบ้านกูซะหลายเฮีย
เฮ้ยใครมันสแปมแค่
<laughs>
เงาหาเหรอ
แม่งเด้ง <laughs> กูยังรู้
เปิดก่อนเลยครับเจ๊ เพิ่ม นิวยอร์กก็ซื้อไม่ได้
ซื้ออะไรไม่ได้ตอนนี้กูล่าอาณานิคมไม่ได้ละ
1 2 3 4 5นิวยอร์ก กูเอาอนาคตไปเสี่ยง
ฮ่องกง
เงินสุทธิกูน้อยมาก
โอ้ยมันลงแต่บ้านตัวเองอ่ะมันดวงทำด้วยอะไรอ่ะ <laughs> กูขอละกัน
มึงกวนส้นตีนจัดอ่ะ
<laughs> เฮ้ยกูไม่ไปถึงสักทีไอ้เหี้ย
ความจนมันน่ากลัว
แม่งมาแซงหน้ากูไปอีก
กูได้ค่าผ่านทางใช่ปะ
เฮ้ยกูได้ตังค์กูได้ตังค์คุมซะ
ขอบคุณมาก
เอายอมด้วยไอ้เหี้ย แม่งเห็นอนาคตไอ้สัตว์
แค่กูเห็นอะคือข้างหน้ากูไม่กล้าเดินละ
โคตรเหี้ยปื้มมึงไม่ต้องไปหรอกมึงอยู่กับกูอะไอ้เหี้ย
เมื่อ โอ้มึงแกล้งกูไอ้เหี้ย
<laughs> เหมือนมึงแกล้งกูอะ
50 บาทเองพี่จะงกทำไมก่อน
กูมีอยู่ 200 หน่วย
ก็เสือนอนกิน
กูซื้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้เลยจานหนึ่งอ่ะ
<laughs> กูซื้อก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งยังไม่ได้เลย
หนีเข้าคุกไอ้เหี้ย แม่งอัพเดลฮีแล้ว
ลงที่ตัวเอง
ไอ้สัตว์ แล้วกูไปลงเดลฮีมันอ่ะโอ้
เหี้ย แล้วมึงอัพไปสดๆร้อนๆไอ้เหี้ย ชิวเลยตอนนี้กูไม่ชิวเลย
เฮ้ย
เอ่อ
เฮ้ยมันรังแกกูมันรังแกกูไม่ใช่กูเป็นเศรษฐี โอ้โห
ดูว่ามันเป็นเสือนอนกินแล้วน้อง มันชิวแล้วเนี่ย
มันซื้อถูกที่จัดเลยอ่ะไอ้เหี้ยลงแบงคอกบ้างดิ เฮ้ยบิเกอรี่นะ
<laughs> มีกะหรี่เนาะ
โอ้ย
เงินไหลมาเทมา
เฮ้ยอยู่อะไรแบงคอกเนาะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครตกเลยอ่ะโจแบงคอกมึงอ่ะ
75 บาทเองไงแบบ
แบงคอกอีสปอร์ตมึงอ่ะ
มันอัพยังไงวะ
เย้ยแบงคอกเบเกอร์ไอ้เหี้ยก็กูไม่ซื้ออะไรไอ้เหี้ยตาหน้าแบงคุยสัตว์
มีเที่ยว
หน่วยน่ะแย่งที่เราใช่ไหม
ศึกแย่งชิงนิวยอร์กศึกแย่งชิงมหานครนิวยอร์กเรียบร้อยโดนลดตังค์ 500เลย
แย่งอะไรก่อน ก็ขอได้ไหม
ขอบคุณครับลงแบงคอกแล้วหน่วยอยากตีกะหรี่โอ้
หน่วยอยากตีกะหรี่
โน
ไอ้ยี่กูลง
เอาเอา
โอ้
อุ้ยเอวก็มันยังไม่ได้จานยังไม่ได้มหานครนิวยอร์กเว้ยเหลือโอ๊กแล้ว
คนมีตังค์ไม่ลงไอ้เหี้ยคน ไม่มีตังค์ลง
กูเดี๋ยวกูรอซื้อตัดหน้ามึงอ่ะ
เรียบร้อยเฮียสัตว์
เกมนานด้วยรอบเนี้ย
ทำไมมึงหลายรอบยังอะ
ก็สุ่มได้หกเนาะ กูอยาก
เอาเลยครับ เฮียมันได้โตเกียวปะน่ะสัตว์
I wonder if you know
ไอ้เหี้ยเหลยอยู่ที่เดียวละ
how they live in Tokyo
มหาศึกชิงนิวยอร์กแล้วกูก็ตกกันใหญ่เรื่องสวย
เหลืออยู่
ซอย
แบงคอก แบงคอกเบเกอร์
Bangkok Breaking
เรลเวย์กับ
โอ
เรียบร้อย
้ไอ้เหี้ยถ้าเกิดได้หนึ่งถ้าเกิดได้หนึ่งกูเรียบร้อย
นายน่ะไม่ได้มหานครนิวยอร์กไปหรอกนะ
ถ้าได้หนึ่งกูแม่งชิวๆอ่ะนิวยอร์กเป็นของกูอ่ะ ตกที่ตัวเองตกที่ตัว
ไม่มีโอกาสทำเงินละ
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผม ให้เมียจ่ายคืนให้เลยสัตว์แค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสาม นี่นี่นี่
อัพเฮียอะไรอีกไม่อัพ
มาลงสามมากูมาโจเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ไม่เอาสอง
เรามาอยู่ด้วยกันมา
ไอ้เฮียหนึ่ง
หนึ่ง
ขอสองหนึ่ง
เอ้ยขอบคุณครับ
พี่กูเหี้ย
ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันใกล้ความฝันแล้วโอ๊คนิวยอร์กต้องเป็นของกู
สัตว์ สอง
ของกูต่างหากอย่า
เฮ้ย
ของกู
บ้า
ลงบ้านตัวเองไม่เป็นไรเว้ย หน่วยมึงได้หกไป
ของกูไอ้เหี้ย
ไม่ก็นี่ไงจะมาแย่งชิงนิวยอร์กกันแล้วไอ้เหี้ยจานของที่สองก็
หนึ่งสองสามสี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอร้อง
ไม่ได้ว่ะเหี้ย
เออ อย่างนั้นดิอย่างนั้นดิ
มีตังค์ซื้อนิวยอร์กละกูมีตังค์ซื้อนิวยอร์กละ
ขอร้อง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 
โอ้ย
สวย นิวยอร์กต้องเป็นของกูไอ้เหี้ย
โอ้กะลี่กะลี่ ขอร้องขอร้อง ขอร้องอย่านะ
แต้ม สี่แต้มสี่แต้ม
หนึ่งสองสามใช่ไหม
สี่สี่สวย
นี่ไงสวย มันเขา
สี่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 
แย่งชิงนิวยอร์ก
สี่สี่
ลงไปก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีเฮีย
เอาหก
โอ้โหแม่ง
ไม่เป็นอะไรกับเดลฮีอ่ะแวะตีกันหลีอินเดียไอ้เฮีย
แม่ตีกันหลี
น่า มันลังแกกูอ่ะ
ผมจะขอแลก
โพฮาร์เบอร์
ไคโลนะครับขอแลกไคโล
โอ้ได้ครับได้ครับได้ครับโอ้ไปเลยเทศเอาไปเลยครับผมให้ครับให้
โอ้ โอ้ ไม่เอาครับอันนี้ไม่เอา
ใครลง
โอ้ยเยี่ย
ไม่ขอรับแบงคอกครับไม่ขอรับแบงคอก
เอา
อีกสองคนแล้วครับอู้เบอร์ลินเขาแลกเบอร์ลินกู trade เบอร์ลินเลยอ่ะ จะมาทำหาอะไรเหี้ยแบงคอกปัญญาอ่อนไอ้สัส
เหี้ยมันเอาไคโลเหี้ยไปแลกกับเบอร์ลินไอ้สัตว์ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเราช่วยกันสนับสนุนนะครับผม โอ้ อีกแค่ตีดหนึ่งก็ไม่ให้กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอร้อง
ดีเฮีย เออนิวยอร์กคงอีกนานสินะ
สี่ห้าหก
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย มันไปแล้วมันเอานิวยอร์กไปแล้ว
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โดนเกยเหี้ย
ล้ม
จาน
ล้มละลายล้มละลาย
การเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของกูละ
การเดินทางครั้งนี้มันจบลงละ
สัตว์ เขาพันแล้วอ่ะกู665 บาท
200นั่นเนาะ
ที่ดินแล้วอะ
ยังไงมึงก็จะต้องให้กูเป็นหนูลองยาใช่ไหมนั่นแหละ โอ้ยแม่งกินแค่ตื้มเดียวโอ้ยแกไอ้เหี้ยแก น่า
ก็
เนี่ยมันโอ้ย
คนนี้เขาใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไปทำเหี้ยอะไรเลยตังกู
อืม
แม่งพาโบเอสโคบาเหี้ยขนาดนั่งอยู่ในคุกยังได้ตังค์เลยสัส
ขอบคุณครับขอบคุณ
เฮ้ยไปด้วยเลยแล้วกันนะกูมารอบสังหารพาโบก่อนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เนี่ยทำไม
เราสังหารพา
ไม่ก็หา
กู
โบ
พื้นที่ถูกเอ้ยพื้นที่แพงๆให้เราดีแล้วเหยียบให้เรามีตังค์เหลือ
อืม
อัพบ้านตัวเองไม่ได้อ่ะถ้ากูได้นิวยอร์ก
หืม กูแบบสร้างตัวมาจาก
สามสามสาม
นิดหน่อยเลยเว้ย
พ่อมึงอ่ะ
โอ้ย
สามสามสาม พอมึงอะ
หน่วยแม่ง play safe จัด
ไม่ได้ play safe ดวงทอยไม่ค่อยมี
รวยเนาะสนุกเนาะ
รวยนะสนุกเนาะ
แม่งไม่ตกที่กูหรอก
สองสามสี่ห้าหก
หามีทั้งสองคน
ตกที่ตัวเอง หน่วย supremacy ไอ้เหี้ยเอาหมดเลยโอ้โห
เออมึงเอาเฮ้อะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราจ่าย
โอ้โห
มา
หนี้ให้
โอ
โอ้ยเฮ้ย้
โอ้โห
ย
สี่รอบติดมึงบ้าเปล่าเนี่ย
โอ้โหอีกสักรอบไปจานโอ้โหโอ้โอ้
โอ้ มึงเอามาให้กูตกที่นี่เลยนี่
โอ้ขอบคุณขอบคุณวันจานขอบคุณว่ะไอ้เฮีย
ทำมาทั้งหมดเพื่อให้ตกลอนดอนนะ
เราขอสักห้าก็หกแล้วกัน โอ้สี่
โอ้ขอบคุณครับผม อืม
นิวยอร์ก
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
รู้
ไปลอนดอนไปเพิ่ม
หกไปเลยโชว์
ไปลอนดอนไป
กูรู้เข้าใจชะตากรรม อีซ่า
เฮ้ย
แพงกว่าลอนดอนอีก
เย็ดแม่
ลอนดอนกับอันนี้ก็เท่ากัน
งั้นซิดนีย์ก็คงเป็นของกูสินะ
เรียบร้อยไอ้สัตว์ติดหนี้ไอ้เฮีย
ยอมติดคุกอีกต่างหาก
เอ๊ะ
อ่ะกูอัพรอจานกูอัพรอจาน
ไอ้เฮียมันต้องโดนเผายังไงวะมันต้องโดนเผายังไงวะไอ้เฮียมันถึงจะหมดตังค์อ่ะไอ้เฮีย
ต้องเหยียบบ้านตัวเองถึงจะล้มละลายอะไอ้โอ๊กอะ
ไอ้เฮียเออ
ต้องเหยียบบ้านตัวเอง
แล้วแม่งเป็นสิ่งที่อยู่ในอุดมคติอ่ะไอ้เฮียแม่งมีทางเกิดขึ้นจริงได้อ่ะไอ้เฮีย
คิดก็คิดไปเอาแล้วกันนะพวกนายน่ะ
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยรูปเกมเปลี่ยนว่ะ
อ๋อ
ว่าอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อ
โอ้โห
อัพรอ กูอัพรอจานเลยอ่ะ
แต่กูได้ซิดนีย์มา
ถ้าอะไรชิ้นนี้นาน
เออ
อ๋อ อ๋อ
เหี้ยจัด
ตอนนี้มีแค่คืนนี้ไปอะคืนนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ยสวย
อ่า
โอ้โหแล้วมันติดคุก
ปล่อยแม่งเล่นคนเดียวปล่อยแม่งเล่นคนเดียว
อยู่ในคุกคืนนี้
กูอยากชำระหนี้ให้อ่ะแต่กูก็กลัวกูตกบ้านไอโอ๊คเหมือนกันนะบ้านโอ๊คอันตรายกว่าบ้านกูอีกอะ เหมือน
โอ้โอ้โอ้นี่มันอะไรอ่ะนี่มันอะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วมันดวงโคตรดีเหี้ยลงบ้านตัวเองไอ้สัตว์
อื ม1,200นะเว้ยอันเนี้ยอันนี้1,100นะลงบ้านนี่
ไอ้เหี้ยจานลงทีเดียวตายอ่ะแค่นั้นแหละ
เนาะ คือ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ลงลอนดอนอ่ะลงลอนดอนทีเดียวหายอ่ะหายเกลี้ยงอ่ะเงินบัญชีอ่ะ
เออว่ะ ไม่ตายแต่เกือบนะจานไม่ตายแต่ถ้าเดินอีกสองก้าวนี่คือตาย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โอ้ก็ระวังไว้นะครับระวังไว้นะครับระวังเอาไว้
มึงลงบ้านกูเยอะๆดิกูจะได้มีตังค์ไว้ใช้หนี้บ้านมึงไอ้เหี้ย
ลงบ้านกูก่อนดิ
ไอ้ควายกูไม่มีตังค์เอางี้ละ
ลงบ้านจานเลย
คืนนี้ทีละ80 บาท
<laughs>
เอาชีพแล้ว
กูชิวอ่ะ
ต้องห้านะต้องห้านะไอ้เหี้ย
<laughs>
ยังรอดอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยพวกมึงสองคนต้องห้านะไม่งั้นไม่รอดนะ
ถ้าหนึ่งนะถ้าหนึ่งมึงตายนะถ้าหนึ่งมึงตายนะบอกให้
ต่ำกว่าห้าน้อยกว่าหนึ่ง
อย่างน้อยก็สองสองยังรอดอยู่
อวยพรให้กูด้วย
โอ้โห
ยังมีตังค์
โอ้โห ห้านะจันต้องห้านะ
โลกของนายทุนไอ้เหี้ยจริงๆด้วย
เฮ้ยสวย
โอ้ยหก
ไปรับตีนคนอื่นแทนไอ้เหี้ย
แต่ไปรับตีนแทน
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็สุ่มไปรับตีนแทนอีกรอบนึงแค่นั้นแหละ
เออแล้วก็ไปรับตีนแทนอีกรอบหนึ่ง
ยังยัง ยังไปได้เรื่อยๆอยู่
โอ้โหลายนี้ อันนี้จ่ายตังค์หรือเปล่าเอาได้เข้าคุกโอ้โหมันได้เข้าคุกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย แม่งรอดตัวไปนะมึง
กูอยากตามไปด้วย
เอากูเข้าไปอยู่ด้วยดิจานอยากเข้าคุกด้วยวะไอ้เหี้ย
กูอยากเข้า
เดี๋ยวไอสัตว์
มีใครสนใจไหมครับ
โลกูขอซิดนีย์ได้ไหม
กูให้ซูริตได้ไหมอ่ะให้ซูริตไหม
กูแลกฮ่องกงเลย
ไม่เอาอัพไม่ได้
ซูริตอยู่ไหนวะ
เนี่ยซูริตอยู่กับริยัตเนี่ยเอาไหม
เอ้ยไอ้เหี้ยกูอัพไม่ได้ดี
อัพได้เหมือนกันจาน
อัพได้อัพได้
อัพได้อัพได้สองที่ก็ได้ถ้าเกิดมันครบอ่ะ
แต่มึงจะตกลงไปหรือเปล่าล่ะจานถ้ามึง
เอาไหม แลก ฮ่องกงอ่ะแลกฮ่องกงเอาไหม
เสีย
เอาเลยกูยอมตาย
จาน territory ด้านล่างมึงต้องลงแต่
มา
airport นะเว้ย
แลกฮ่องกงอ่ะอาจารย์
ไม่เป็นไร
โอเคอาจารย์ เยี่ยมมากอาจารย์ซา
กูไม่มีเงินอัพเหมือนเดิม
ยินดีที่ได้ทำธุรกิจร่วมกันนะ
เออมึง
แล้วกูแม่งไปลงทุนจุดที่แม่งทำเงินได้น้อยที่สุดอะทำไงอะ กูอยากติดคุกไอ้เหี้ยใครก็ได้เอากูตายที
อ้ออ้ออาซิดนีย์มาฟังทางนี้
นะมันได้อะไรเหี้ย
แพ้แล้วไอ้เหี้ย
แบบจากคนที่แบบเกือบจะคือผมก็เป็นคนจรจัดมาก่อนนะครับ แต่ต้องขอบคุณการสนับสนุนของทุกคนที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้นะ
แม่ง Deus Ex Machina ไอ้เหี้ยพระเจ้าช่วยสัตว์ของกูโดนพระเจ้ากระทืบไอ้เหี้ย หัว